สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมารีวิวกล่องสุ่ม Skill Toys นะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะรีวิวในกล่องสุ่มราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับโอเคครับและนี่ก็จะเป็นกล่องสุ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับก็คือจะเป็นกล่องพัสดุแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ขอปิดชื่อที่อยู่ไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้กันครับ พอแกะออกมาแล้วนะครับเราก็จะ มีกระดาษแบบนี้นะครับเป็นกระดาษกันกระแทกซึ่งบอกก่อนว่าของข้างในเนี่ยเป็นของที่ไม่ได้แตกหักอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่เป็น bubble นั่นเองนะครับโอเคสำหรับกล่องนี้เนี่ยในราคาหนึ่งร้อยบาทเราได้อยู่สองชิ้นด้วยกันก็คือปากกาควงแล้วก็ Rubik นะครับ แล้วก็ตามโปรอ่าก็จะเป็น ตัวตั้งนะครับขาตั้งปากกาพร้อมกับสติกเกอร์ Flipsmile นั่นเองซึ่ง อันนี้เนี่ยจะมีเป็นแค่โปรบางเดือนเท่านั้นนะครับดังนั้นไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกกล่องนะครับบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยกล่องสุ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับจะได้ หนึ่งถึงสาม ชิ้นนะครับซึ่ง ยิ่งจำนวนชิ้นน้อยเนี่ยแปลว่าของชิ้นนั้นเนี่ยจะเป็นของที่มีราคาค่อนข้างสูงหรือว่าเป็นของที่ดีมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ได้จำนวนชิ้นเยอะก็จะเป็นของที่ราคาอาจจะไม่ได้สูงมากครับแต่ว่าได้ในเรื่องของจำนวนแทนไปแบ่งเพื่อนเล่นหรือว่าได้ในเรื่องของความหลากหลายแทนนะครับกล่องสุ่ม Skill Toys นะครับในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมี skill อ่าอย่างน้อยคือสองแบบด้วยกันนะครับจะไม่มีทางที่แกะออกมาแล้วได้เป็นปากกาสองด้ามหรือว่า Rubik สองอันนะครับดังนั้นหายห่วงได้ว่ายังไงกล่องนึงเนี่ยได้ฝึกสองอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็บอกก่อนนะครับว่ากล่องนี้เนี่ยผมไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งแอดมินอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนจัดการดูแลเรื่องนี้นั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นปากกา วี สามสิบแปด นะครับกับ Rubik ซึ่งเราเคยรีวิวกันไปแล้วเนาะดังนั้นอันนี้ผมขอไม่แกะละกันเพื่อที่จะได้จัดกิจกรรมนะครับเราจะแจกกันต่อในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อกล่องสุ่มไปนะครับสามารถทำคลิปแกะกล่องคลิปรีวิวลงบน YouTube ได้นะครับแล้วก็ส่งลิงก์มาที่ Fanpage Flipsmile เลยนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยลงให้หน้าเพจรับรองว่าได้ลงทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เอากล่องสุ่มไปรีวิวไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่ม skill หรือว่ากล่องสุ่มปากกาควงก็ตามนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเงื่อนไขกิจกรรมแจกในคลิปนี้กันครับโดยผู้โชคดีจากกิจกรรมนะครับก็จะได้รับไปเลยทั้งสองรางวัลก็คือกล่องสุ่มราคาหนึ่งร้อยบาททั้งกล่องนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกติกาการร่วมกิจกรรมกันเลยครับในส่วนของกิจกรรมการแจกของนะครับให้คอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงอยากได้นะครับและเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผู้โชคดีจากคอมเมนต์กันโดยให้คอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้เลยนะครับแต่ว่าวันประกาศผู้โชคดีเดี๋ยวเราจะไปประกาศที่หน้า Fanpage Flipsmile นะครับก็เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าประกาศผลแล้วไม่มีผู้มายืนยันภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเราจะจับให้คนถัดไปนะครับครับจบไปแล้วสำหรับกล่องสุ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ เอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะเอากล่องสุ่ม สองร้อย บาทมารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็ใครที่สนใจกล่องสุ่มนะครับ สามารถไปดูรายละเอียดต่างๆในที่ Fanpage Flipsmile เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ